สำนักรักษาความปลอดภัยได้รายงานกับคุณครูว่าอุปกรณ์ของโรงเรียนที่ถูกขโมยไปส่วนใหญ่เอากลับมาได้แล้ว แต่อุปกรณ์ครึ่งหนึ่งถูกทำลายค่ะ หรือไม่ก็ชำรุดไปแล้วรู้สึกปวดใจจริงๆเลย พวกเด็กเกเรที่ร่วมมือกับวาคาโมะเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ถูกจับกุมและส่งตัวไปที่ห้องคุมขังแล้วนะ แบบนี้ก็เรียกว่าสถานการณ์ทั่วไปคลี่คลายลงได้แล้วมั้ง ยังมีอีกอย่างนะคะ มีคำพูดจากนักเรียนอื่นที่ฝากมาด้วยค่ะ คุณยุกาบอกว่าขอโทษไม่ได้ช่วยอะไรเลย ส่วนคุณซิซิมิกิกับคุณชินัตสึรู้สึกเสียดายที่ปล่อยตัวการหลุดไปได้ค่ะ เลยอยากจะวางแผนรับมืออย่างจริงจังร่วมกับทางซาเลียในภายหลังค่ะ เลยขอให้แจ้งเวลาที่สะดวกเข้าประชุมด้วยล่ะ ส่วนคุณฮาสุมิบอกว่าเดี๋ยวก่อนสิคะเสบียงที่ส่งให้ระหว่างปฏิบัติการช็อกโกแลตบาร์มีแคลอรี่สูงถึง 1,200 แคลอรี่เลย เรื่องนี้ควรจะบอกก่อนที่จะส่งมาให้กินด้วยสิคะ แบบนี้ค่ะ ฟูกิได้ตอบว่าเดี๋ยวก่อนคิริโนะเรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังข้อความได้ฝากมาล่ะ ขอโทษด้วยค่ะ เธอบอกว่าครั้งต่อไปหากต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรา ก็สามารถติดต่อมาได้ตลอดแบบนี้ค่ะ ทุกคนเหนื่อยกันมากนะ จริงๆเลยไม่รู้ทำไมเกิดเรื่องแบบนี้วันวาเลนไทน์กันคะ เพราะเรื่องแบบนั้นฉันถูกตัดคะแนนไปเยอะเลยอะเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดด้วยซ้ำเนี่ย แถมตัวก่อเรื่องอย่างจิ้งจอกแห่งความพินาศก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยอีกต่างหาก ฉายาเจ็ดอาชญากรนี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะโดนตนต้มซะเปื่อยขนาดนี้ เฮ้ย น่าโมโหจริงเลย ทั้งสองคนทำงานหนักแล้วนะ ทางนั้นขอจบรายงานติดต่อผมเท่านี้ค่ะ ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดแล้วก็รีบแจ้งให้คุณครูทราบเลยค่ะ บ๊ายบายคุณครู เอาไว้กินโดนัทด้วยกันนะ แค่โทรมาน่ะ โอเคกันมา รับสายละ ฮัลโหล เซนะ คุณครูขอโทษด้วยค่ะที่สอนช้า คือว่า เมื่อวานฉันถูกพวกเด็กเกเรหลอกเอาค่ะ เลยทำให้ไปลาดตระเวนไม่สำเร็จขอโทษด้วยค่ะ ในฐานะที่ผู้ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อเก็บศพ ศพเหรอ ว่าฉันกลับแล้วเลยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและออกปฏิบัติการคนเดียว ต้องขอโทษที่ทำให้คุณเดือดร้อนด้วยค่ะ ไม่หรอกตอนนั้นคุณหวาดสุดๆนี่นะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลหรอก ว่าแล้วเชียวคำพูดนั้นคำพูดที่หมายถึงให้สนใจอนาคตที่จะมาถึงมากกว่า มองย้อนกลับไปอดีตที่แก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ นี่คือคำพูดของผู้ใหญ่ ซึมซับลงไปในจิตใจของฉันค่ะ คำพูดที่เหมือนกฎที่ต้องรักษาอย่างเคร่งครัด คำพูดของครูใหญ่ใหญ่ขนาดนั้นเหรอ ฉันเข้าใจดีค่ะ ถ้างั้นคราวหน้าหวังว่าเราจะได้ไปลาดตระเวนด้วยกันนะคะ จ้า เซนะ หลังจากโทรคุยกับนักเรียนหลายๆคน คุณครูก็ตรวจรายงานเอกสารถึงเหตุการณ์ความเสียหายโกลาหลเคออสที่เกิดขึ้นในตอนนี้นี่เอง เมื่อวานนะ เกิดขึ้นเมื่อวานนะ ไม่ใช่เคออสตอนนี้ ใครกดออดอ่ะ เข้ามาเลย ประตูไม่ได้ล็อก เข้ามาแล้วค่ะ จิฮิโร่ เวอร์ทิลัส หักคะแนนความปลอดภัย 40 คะแนนค่ะ ยังไม่รู้ว่าเป็นใครก็บอกให้เข้ามาเหรอ ฉันย้ำถึงความสำคัญของระบบปลอดภัยกับคุณครูไม่สำเร็จหรือไงคะ จะเริ่มเทศนาครูตั้งแต่มาถึงเลยเหรอ ไม่ใช่แค่ระหว่างนั้น ระหว่างขึ้นมาที่นี่ฉันก็ได้ตรวจสอบอาคารแล้ว เห็นจุดบอดเรื่องความปลอดภัยในซาเลียเต็มไปหมดเลยค่ะ ยิ่งกว่านั้นตัวล็อกประตูทางเข้าด้านหน้าก็ยังพังอีกค่ะ นี่เกิดอะไรขึ้นกันนี่เนี่ย งั้นเหรอ อาจเป็นเพราะมีนักเรียนมาบ่อยๆมั้ง เดี๋ยวคุณครูไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับซาเลียอย่างถูกต้องเลยนะ เฮ้ย ถ้าโปรแกรมมีปัญหาฉันยังพอแก้ไขได้หรอก แต่ถ้าปัญหากับอุปกรณ์ ก็คงไม่มีวิธีที่จะแก้ไขได้ทันทีหรอกนะคะ คราวหลังคงต้องขอให้ทางชมรมวิศวกรรมซ่อมให้แล้วค่ะ ฉันคิดว่ามีโอกาสพวกนั้นไม่ส่งฟังก์ชันแปลกๆเข้าไปแต่เรื่องอุปกรณ์ก็ไม่มีใครเก่งและน่าเชื่อถือเท่าพวกนั้นแหละค่ะ ดูเข้ากันดีได้จังนะ เชื่อใจกันแล้วสิ อย่าพูดไร้สาระเลยนะ ฉันมาวันนี้เพราะอยากขอโทษเมื่อวานที่ฉันช่วยอะไรไม่ได้เลย อ๋อ เรื่องเมื่อวานไม่ใช่ความผิดของจิโร่สักหน่อยนะครูเข้าใจอยู่ ไม่หรอก ยังไงก็คนที่รับผิดชอบดูแลระบบความปลอดภัยของงานเทศกาลคือฉันนั่นค่ะ ฉันไม่ได้เตรียมวิธีรับมือปัญหาไว้ล่วงหน้าก่อน และเรื่องที่แก้ปัญหาไม่ได้ก็เป็นความผิดฉันเองค่ะ เพื่อไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีกในอนาคต ฉันก็คิดวางแผนรับมือแล้วค่ะ เพื่อให้ระบบความปลอดภัยแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆกว่าเดิมค่ะ ธุระวันนี้มีเท่านี้แหละ ถ้างั้นฉันขอตัวนะ ถ้ามีเวลาจะแวะตรวจสอบระบบความปลอดภัยให้ ไว้เจอกันนะ ฉันไปละ งานเทศกาลวาเลนไทน์ที่แสนวุ่นวายก็เห็นโคลาโอโคออสก็สิ้นสุดลงด้วยความทุ่มเทและความพยายามของนักเรียนหลายๆคน นักเรียนหลายๆคนยันเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย วากาโมะ วากาโมะ มานี่นี่เนี่ย เห็น ตามที่สัญญาแล้วค่ะ ฉันเห็นประตูหน้าเปิดอยู่ เลยไม่ได้หรอกที่จะพบคนค่ะคุณครู ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญจริงๆด้วยสินะ การได้พบกับเด็กสาวที่กระหายเลือดเป็นพิเศษจากในบรรดานักเรียนหลายๆคนในคิโวทอส ไม่ว่ายังไงการพบครั้งนี้ก็เป็นการพบที่ยาวนานต่อไป Happy Valentine จากซาลีภาคสนามจบแล้ว โอเคก็เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเนื้อเรื่องของ Happy Valentine จากชาเลภาคสนามนะครับ ที่แต่ต้นๆนะ วาคาโมะนี่ก็น่ารักคันห้ามไม่นักกับความคุ้มคลั่งของเธอที่จะจ้องเซ็ตหยอเซนเซตลอดวินาทีเลย นั่นแหละครับ ก็ถือว่าเธอเป็นตัวละครที่น่ารักที่สุดเลยนะ นี่ตัวอวยวาคาโนะกับฮีนะ แล้วก็คนอื่นๆทุกคนนะ เพราะฉันรักเธออย่างเท่าเทียมอยู่แล้ว โอเคครับ ก็จบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ตุ๊ดๆ